อิสราเอลวิกฤตหนัก คนนับล้านประท้วงรัฐบาล หยุดงานทั่วประเทศพ่ายแพ้ทั้งฮามาส เศรษฐกิจดิ่งเหว วันที่ 18 สิงหาคม 2568 อยู่กับดิฉันค่ะ ธนวัฒน์ วังชากร bigwar ผ่าโลก มาอัปเดตสถานการณ์ในตะวันออกกลางกันนะคะ อิสราเอลตอนนี้ทรุดหนัก ภาวะวิกฤตรอบด้านกำลังคุกคามรัฐบาลเนทันยาฮูยังไม่เคยเป็นมาก่อน ทำไมจึงว่าอย่างนั้น ภายในประเทศแตกแยกร้าวฉานกันแบบลึกนะคะ ทั้งระหว่างนักการเมืองด้วยกัน ทั้งในหมู่ประชาชนกับรัฐบาล ทั้งรัฐบาลกับฝ่ายทหาร ไม่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเลย ท่ามกลางเศรษฐกิจตกต่ำ ดิ่งเหวลงเรื่อยๆ ดิ่งมาตั้งแต่ต้นปีแล้ว ที่จริงสัญญาณมาตั้งแต่ปีกลาย แต่ตัวเลขเก่ายังหนุน ก็เลยดูตัวเลขดี แต่พอต้นปีอะรุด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 ทะลุตลอด จนทุกวันนี้ยังไม่ฟื้นค่ะ ป่านนั้นก็ยังตัดสินใจทำสงคราม เศรษฐกิจไม่จมได้ยังไงคะ โดนซ้ำจากมาตรการคว่ำบาตรของเยเมน ตอนนี้ไม่ใช่คว่ำแค่ทางทะเลนะ คว่ำทางอากาศด้วย เรียกว่าไม่ต้องเดินทางไม่ต้อง ลงทุนอะไรกันแล้ว สถานะของการลงทุนในอิสราเอลเป็นศูนย์นะคะ ตั้งแต่ต้นปี ไม่ศูนย์ธรรมดา เศรษฐีนักลงทุนหอบเงินออกจากอิสราเอลออกไปที่อื่นด้วย บางส่วนถึงขั้นย้ายประเทศกันเลย แบบว่าโดยเฉพาะคนที่มีพาสปอร์ต2ใบ พาสปอร์ต2ประเทศไม่อยู่แล้วไม่อยู่มาตั้งแต่ต้นปีแล้ว เมื่อการค้าขายหยุดชะงัก หลายประเทศก็ยังแบนอิสราเอลอีก ไม่ใช่แบนแค่การทูตนะคะ แบนเศรษฐกิจด้วย เรื่องการส่งออกหรือการนำเข้าอาวุธไม่ได้เลย เศรษฐกิจมันไม่ยับเยิน ตอนนี้แล้วมันจะเป็นตอนไหน เรียกว่าอาการไม่ดีมาแต่ต้นปี ครึ่งปีมานี้หนักกว่าเดิม ความพ่ายแพ้ทางทหารของฮามาส หลายฝ่ายที่ฟังแต่ข่าวของฝั่งตะวันตก ก็จะมองว่าฮามาสพ่ายแพ้ยับเยิน ปาเลสไตน์ยับเยิน เพราะว่า จำนวนคนเสียชีวิตเป็นหมื่นเป็นแสนแล้ว ภาพที่อิสราเอลบอม ข่าวฝั่งตะวันตกหรือข่าวเชียร์ฝั่งอิสราเอลเนี่ยมีแต่ข่าวบอมนะคะ ข่าวเรื่องทหารอิสราเอลเนี่ยเสียชีวิตทุกวันน้อยมาก แต่ก็มีขนาดน้อยมากเนี่ยก็ยังสาหัสที่สำคัญมันชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ แม้ว่าทางรัฐบาลจะอ้างว่า สังหารหมู่เนี่ยจำเป็น เพราะว่าการสังหารหมู่ก็คือการทำลายฮามาสที่จริงภาพมันชัดว่าทำร้ายทำลายประชาชนปาเลสไตน์เพราะว่า3 ใน 4เป็นเด็กและผู้หญิงในที่ประชุม ของ UN นะคะ ทั้งหมอทั้งวิชาชีพทั้งนักสิทธิมนุษยชนโดยเฉพาะหมอพูดไปร้องไห้ไปแต่ยังทำอะไรอิสราเอลไม่ได้เพราะว่าความดีงามมันลดถอยลงคนเราสามารถก่ออาชญากรรมตลอดปีได้โดยไม่ต้องรับโทษนี่ก็คือความตกต่ำด้านศีลธรรมขั้นสุดของโลกใบนี้ผู้มีอำนาจทำอะไรก็ได้ผู้มีอำนาจนั้นมีปืนมีเงินมีพรรคพวกทำเลวซ้ำไปซ้ำมาไม่ต้องรับลงโทษใครก็ตามที่ลุกขึ้นสู้จะถูกตัดสินถูกจัดการแต่สถานการณ์ทุกวันนี้มันไม่เหมือนเดิมค่ะเพราะฝั่งต่อต้านนั้นมีกำลังหนุนจากโลกหลายขั้วเพราะสู้บนความชอบธรรมในกฎบัตรสหประชาชาติระบุชัดประชาชนมีสิทธิ์ต่อต้านผู้กดขี่ผู้ยึดครองคืออิสราเอลนี้ได้ทำการกดขี่ทำร้ายทำลายดังนั้นประชาชนชาวปาเลสไตน์จะในนามของฮามาสจะกลุ่มไหนมีสิทธิอันชอบธรรมในการตอบโต้เรียกว่าคำนี้ยืนยันในศาล ICJ นะคะและผู้ที่พูดประเด็นนี้ก็คือจีนหวังอี้ดังนั้นการพ่ายแพ้ทางทหารของฮามาสมันดูจากอะไรดูจากนักรบฮามาสเพิ่มขึ้นคนที่พูดเรื่องนี้และลงเผยแพร่ในสื่อฮิบรูของอิสราเอลคือหัวหน้าฝ่ายค้านคืออดีตแม่ทัพนายกองนายทหารของอิสราเอลคือปัจจุบันก็คือนายทหารซึ่งรับผิดชอบกองกำลังสำรองของอิสราเอลก็พูดคำนี้จาก 40,000 ตอนนี้เพิ่มเป็นแสนหมายถึงกองกำลังต่อต้านในปาเลสไตน์ค่ะแล้วที่สำคัญอุโมงค์ไม่ได้ถูกทำลายส่วนใหญ่ระยะหลังเนี่ยไปทำลายอุโมงค์ก็คือติดกับดักดับหมู่จึงไม่ค่อยมีการทำแผนลงไปพูดง่ายๆเข็ดขยาดไม่กล้าทำแผนถล่มอุโมงค์อีกเพราะว่าไปหลายครั้งหลังๆดับเป็นหมู่และการใช้อดอาหารน้ำยาเป็นอาวุธบีบบังคับชาวปาเลสไตน์โดยเฉพาะเด็กๆมันเป็นเรื่องที่อเนจอนาถอิสราเอลอ้างว่าทำเพื่อกดดันฮามาสให้ยอมจำนนถ้าไม่วางอาวุธก็จะสังหารไปเรื่อยๆแต่ทำไมต้องสังหารเด็กเขาก็ให้เหตุผลค่ะวันข้างหน้าก็จะเป็นฮามาสนั่นก็คือแม้แต่อดีตแม่ทัพของอิสราเอลก็เห็นพูดให้สัมภาษณ์สื่อฮิบรูด้วยว่าจำเป็นต้องสังหารเด็กจำเป็นต้องสังหารหมู่พูดง่ายๆโดยเฉพาะตัวเลขที่รัฐบาลเนทันยาฮูทำสำรวจคนอิสราเอลสนับสนุนให้ยึดแผ่นดินปาเลสไตน์ 78% ให้สังหารหมู่ 38% นี่เป็นตัวเลขที่น่าสะพรึงนะคะ ว่าเมื่อมนุษย์ด้วยกันมาอาศัยเขาอยู่แต่ลืมไปแล้วถูกลบประวัติศาสตร์เขียนประวัติศาสตร์ใหม่ลืมไปว่าบรรพบุรุษมาขออาศัยชาวปาเลสไตน์วันนี้พร้อมจะยึดของของเจ้าของบ้านอย่างหน้าตาเฉยโดยอ้างพื้นดินแห่งพันธสัญญาและที่กำลังอันตรายที่สุดก็คือเหยียบเส้นแดนโลกอิสลามยึดมัสยิดอัลอักซอไปสร้างวัดสามให้กับชาวยิวสิ่งเหล่านี้นี่แหละคือวิกฤตที่กำลังก่อตัวคือคลื่นแห่งการต่อต้านโจมตีซึ่งยากจะจินตนาการวันนี้มันคุโชนก่อตัวขึ้นอย่างน่าหวั่นเกรงอดีตนายทหารอดีตผู้นำอิสราเอลออกมาเตือนกันระงมแต่เนทันยาฮูและทีมเหยี่ยวไม่สนใจค่ะเพราะโอกาสอย่างนี้จะไม่มีอีกแล้วเพื่อเดินหน้าไปสู่การสร้าง The Greater Israel แน่นอนมั่นใจที่สุดเพราะทรัมป์หลิ่วตาไฟเขียวค่ะดูแวนซึ่งเป็นรองประธานาธิบดีพูดทุกวันปาเลสไตน์จะมีไม่ได้หากอิสราเอลไม่ยอมชัดเจนค่ะตอนนี้อิสราเอลถูกโดดเดี่ยวทางภูมิรัฐศาสตร์โลกชัดเจนนะคะนานาชาติต่อต้านรัฐบาลเนทันยาฮูอย่างหนักทั้งตะวันออกกลางเอเชียยุโรปและแม้แต่ในสหรัฐอเมริกาเองจนวันนี้อิสราเอลกำลังถูกโดดเดี่ยวทางภูมิรัฐศาสตร์โลกนานาชาติต่อต้านรัฐบาลเนทันยาฮูอย่างหนักทั้งจากตะวันออกกลางเอเชียยุโรปและแม้แต่สหรัฐอเมริกาจะว่าไปแล้ววันนี้แผ่นดินอิสราเอลกำลังลุกฮือการชุมนุมประท้วงครั้งใหญ่ผุดขึ้นกลางเทลอาวีฟผู้ตั้งถิ่นฐานมากกว่า1 ล้านคนเข้าร่วมในการชุมนุมประท้วงขับไล่รัฐบาลนะคะมากที่สุดคือเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานี้เองเรียกร้องกดดันรัฐบาลให้สรุปข้อตกลงแลกเปลี่ยนนักโทษกับกลุ่มฮามาสบางส่วนขับไล่รัฐบาลเนทันยาฮูอันนี้มุมนี้ฝ่ายค้านหนุนเต็มที่สหภาพแรงงานประกาศการนัดหยุดงานทั่วประเทศรวมถึงการปิดสถานที่สำคัญและบริษัทใหญ่ๆเพื่อประท้วงรัฐบาลอิสราเอลเอาให้มันเจ๊งทำลายเศรษฐกิจตัวเองไปเลยเพราะว่ากลุ่มญาติและนายทหารและทหารอีกหลายกลุ่มบอกว่าหากไม่ยอมรามือหากไม่ยอมหยุดยิงไม่ยอมเจรจาฮามาสจะทำลายเศรษฐกิจอิสราเอลให้มันยับเยินไปเลยผู้ชุมนุมล้วนแล้วแต่โกรธเกรี้ยวกับการที่เจ้าหน้าที่ของรัฐบาลตัวเองเพิกเฉยต่อความทุกข์ทรมานของตัวประกันและครอบครัวของเขาเพราะว่าทางฮามาสเอาวิดีโอเผยแพร่นะคะตัวประกันก็ผอมโซ ได้อาหารเท่ากับที่เด็กกาซาได้ ถึงแม้อิสราเอลจะประกาศว่านี่คือละเมิดสิทธิมนุษยชน แต่ทุกคนเขาเอามาเปรียบเทียบกับภาพเด็กกาซาตอนนี้เหลือแต่โครงกระดูก แล้วก็หมดลมหายใจในอ้อมแขนของมารดา ชัดเจน ปิดไม่อยู่ค่ะ ผู้ชุมนุมชูป้ายเราจะไม่ยอมให้รัฐบาล เอาผู้ถูกจับเป็นตัวประกันนะมาสังเวยนโยบายทางการเมืองของรัฐบาล ช่อง 12 รายงานนะคะ ฝูงชนจำนวนมากเข้าร่วมชุมนุมไม่ขาดสาย ไม่จบนะคะวันนี้ก็ยังไม่หยุด บริเวณใจกลางกรุงเทลอาวีฟขณะที่ชานเมืองที่สนามบินเนี่ยก็โดนถล่ม เสียงไซเรนอุตลุด การชุมนุมเรียกร้องให้ปล่อยนักโทษ เส้นทางคมนาคมหลายสายโดนปิดนะคะแดนฮาเรลอดีตรองเสนาธิการทหารอิสราเอลนะคะ เขาเป็นนักวิเคราะห์ชื่อดัง และก็ได้รับการยอมรับในหมู่ชาวอิสราเอล เขาให้สัมภาษณ์กับช่อง 13 บอกว่า ผู้นำทางการเมืองของอิสราเอลนำกองทัพเข้าสู่ทางตันในฉนวนกาซา เนื่องจากการบริหารจัดการที่ล้มเหลวในการสู้รบ เขาเสริมอีกว่าเป้าหมายที่แท้จริงของการยืดเยื้อสงคราม เชื่อมโยงกับความต้องการทางการเมืองของเนทันยาฮูและพวก รวมทั้งถึงการเลือกตั้งด้วย แม้ว่ามันจะต้องแลกมาด้วยชีวิตและการสูญเสียของคนอิสราเอลด้วยกันก็ตาม นี่แหละค่ะ เขาบอกว่านี่แหละ คือรากของปัญหาที่จะขยายตัว จากความขัดแย้งภายในของอิสราเอลเอง สรุปก็คืออดีตผู้นำนักการเมืองฝ่ายค้านนายทหารหลักนายทหารสำรองล้วนเห็นพ้องต้องกันนะคะ ว่าข้างหน้าของอิสราเอลคือทางตัน และเนทันยาฮูจะไม่ยอมหยุดแผนการใหญ่ที่จะทำลายฮามาสให้ราบ แม้ว่าจะต้องทำการสังหารหมู่คนปาเลสไตน์ทุกเพศทุกวัย จนกว่าจะหมดก็จะทำคลื่นต่อต้านกำลังถาโถมมาสู่อิสราเอลทุกทิศทางนะคะทั้งภายในประเทศและต่างประเทศ สัญญาณมิคสัญญีของอิสราเอลกำลังปะทุขึ้นแล้ว และทรัมป์อาจแทรกเข้ามาเพื่อแสดงบทบาทการผู้สยบสงครามนองเลือด แต่ก็จะล้มเหลว แน่นอน เพราะเนื้อแท้นั้นไม่ได้ต้องการสันติภาพค่ะ เพื่อให้การสนับสนุนสถาบันทิศทางไทย ได้ทำงานเพื่อประเทศชาติอย่างมีประสิทธิภาพและต่อเนื่องนะคะ ขอเชิญท่านผู้มีจิตศรัทธา สนับสนุนงานของเราบริจาคตรงเข้าบัญชีสมาคมสถาบันทิศทางไทย ธนาคารไทยพาณิชย์ หมายเลขบัญชี 302 298 9848 ขอบพระคุณล่วงหน้าเป็นอย่างสูงมาณโอกาสนี้ค่ะ